สวัสดีค่ะ เรียกได้ว่าเป็น fanboy ตัวจริงเสียงจริงของ LISA BLACKPINK สำหรับนายกรชิต หนึ่งในสมาชิกวงบอยแบนด์ชื่อดังของจีนอย่าง Into One ในครั้งนี้นะคะ นายได้มาร้องเพลงที่ fanboy ชาวจีนแต่งให้ LISA BLACKPINK ผ่านทางไลฟ์ล่าสุดของเขาด้วย
Oh baby girl LALISA，你的心去给我的理想。
เมื่อแฟนๆ ได้เห็นเนี่ยก็เข้าไปชื่นชมในความน่ารักของเขา ที่มักจะชื่นชม LISA เสมอ นายกรชิตเขาปลื้ม LISA มากๆเลยนะคะ เขาได้ติดตามและประกาศตัวว่าเป็น fanboy ของ LISA ตั้งแต่ปี 2019 และถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะได้เดบิวต์เป็นศิลปินแล้วก็ตาม แต่ว่าเขาเนี่ยก็ยังติดตามแล้วก็ชื่นชอบ LISA อยู่เสมอ นายมีโมเมนต์น่ารักน่ารักมากมายเกี่ยวกับ LISA BLACKPINK เขาเคยโพสต์อวยพรวันเกิด LISA ลงใน IG ของเขาด้วยนะคะ โดยมีแคปชั่นว่า Happy Birthday พี่เสี่ยวลี่ ชื่อเสี่ยวลี่น่ารักมากๆ ขอให้พี่มีความสุข ผมจะเป็นกำลังใจและคอย support พี่ทุกๆอย่าง ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆเขาก็ยังกล่าวว่าในชีวิตนี้ขอให้มีสักครั้งที่เขาจะได้เจอ แล้วก็ได้ถ่ายรูปกับ LISA BLACKPINK นะคะ และไม่ใช่ใน IG เท่านั้น เขายังโพสต์อวยพรวันเกิดให้ LISA ผ่านทาง Twitter อีกด้วย และเขาเนี่ยก็ยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกล้องถ่ายรูปที่นายใช้เนี่ยก็เป็นกล้องรุ่นเดียวกับที่ LISA ใช้ด้วย แล้วก็ยังมีโมเมนต์กางเกงที่เหมือนกับของ LISA BLACKPINK นะคะ นอกจากนี้นายเขาก็ยังเคยเต้นเพลง LALISA ซึ่งเป็นเพลงโซโล่ในอัลบั้มเดี่ยวของ LISA BLACKPINK มาแล้ว และล่าสุดที่ชาวเน็ตต่างชื่นชมในความน่ารักของเขามากๆ นั่นก็คือการที่เขาสอนเพื่อนๆชาวจีน เต้นเพลง Pink Venom ซึ่งเป็นเพลงในอัลบั้ม Born Pink ของสี่สาว BLACKPINK และสำหรับนายกรชิตนะคะ หรือว่านาย Into One นอกจากเขาจะได้เดบิวต์เป็นศิลปินบอยแบนด์ของจีนแล้ว เขายังมีผลงานมากมายทั้งถ่ายแบบแล้วก็ขึ้นปกนิตยสาร นอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังโด่งดังในประเทศจีน เขาได้รับบทนำในซีรีส์จีนย้อนยุคแนวพีเรียด ซึ่งกำลังถ่ายทำอยู่อย่างเรื่อง The Chinese Group นะคะและในครั้งนี้นะเขาได้รับบทเป็นคุณชายจินซินซิน นายน้อยแห่งตระกูลจินที่ทั้งหล่อแล้วก็ร่ำรวย และเมื่อแฟนๆได้เห็นเขาในชุดจีนโบราณ ก็ต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าหล่อมากๆ แล้วก็ชื่นชมในความสามารถของนาย ที่สามารถเข้าไปโลดแล่นในวงการซีรีส์ของประเทศจีน และแน่นอนว่าเขามีแฟนคลับชาวจีนมากมายที่ชื่นชอบเขา และเขาเนี่ยก็มีชื่อในวงการบันเทิงของจีนว่าเกาชิงเฉินด้วยนะคะเพื่อนๆก็เรียกได้ว่า fanboy ของ LISA BLACKPINK แต่ละคนไม่ธรรมดาเลยนะคะ และแอดมินก็ขอหยิบยกข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ